สวัสดีครับ หลังจากที่เราคัดเพศมะละกอเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ดอกตัวผู้เริ่ม อ่าไม่ใช่สิครับ
Seeing eyes
ดอกกระเทยเริ่มติดดอกติดลูกแล้วนะครับ
what you feel beside.
อ่า นี่นะครับ ดอกกำลังบาน
I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ครับ ส่วนนี่นะครับ ก็ เป็น ลูกแล้ว นะครับ
Seeing eyes of mine.
ถือว่าดอกใช้ได้เลยครับ
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong,
นี่นะครับก็จะเห็นว่า
but I'll try and to fix it.
เป็นดอก กระเทยนะครับ
Love, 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 I wanna be strong,
เมื่อดอก บานเสร็จ ก็ นี่นะครับก็
strong.
ออกมาก็จะเป็นลูก
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ เลยครับ ก็จากที่ดูนะครับ ถ้าติดทุกดอกเนี่ยก็น่าจะดกอยู่ครับ กำลังออก
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me.
เต็มต้นเลย
In this desert, I can look at you
ครับนี่ก็เป็นครั้ง แรกนะครับที่
with love,
ได้ปลูก มะละกอนะครับแล้วก็มี
seeing all that I can long.
การคัดเพศ
Can you stay and I will go
นะครับ ก็ นะครับลูกนี้ก็ถือว่า
hanging gardens of Babylon.
สมบูรณ์ ครับสมบูรณ์ต้นถือว่าสมบูรณ์
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
เดี๋ยว หลังจากนี้ก็คงจะต้องมาแต่ง
We're doing wrong, wrong, wrong,
ต้นมัน นะครับที่
but I'll fix it,
เป็น แขนง นะครับ ก็ต้อง เอาออกบ้าง
fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
เพื่อให้ มัน ไม่มาเลี้ยงตรงนี้ นะครับ
We're doing wrong, wrong, wrong,
ก็ต้องเอา ออก
but we'll change it, change it.
นะครับ
I would like to tell you my
กำลังแตกออกมา
mystery.
เด็ดออกเลย
I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive.
อันนี้
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
อันนี้ก็ดอกกำลัง กำลังบาน
We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it.
นี่นะครับก็ กำลัง นะครับกำลังติดลูก เห็นเด็ดออกนะครับ เพื่อ
I wanna be loved by you.
ท่านจะได้ไปบำรุงลูกข้างบน
Loved by you.
นี่นะครับ เริ่มติดลูกแล้ว ส่วนต้นนี้นะครับก็ เนื่องจากว่าที่ปลูกไปนะครับ ห้าต้นนะครับมันเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับก็เลย ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ก็ต้นนี้จะเป็นต้นตัวเมีย นะครับก็เลยต้องเอาไว้นะครับ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ นี่ครับต้น ดอกตัวเมียที่ออกลูกแล้ว ครับถือว่าสมบูรณ์อยู่ นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับก็ เมื่อคืนฝนก็ตก ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับที่ไม่สามารถ คัด ต้นกระเทยได้นะครับเนื่องจาก ไม่มีต้นกระเทยเลยนะครับมีแต่ต้นตัวเมีย ก็จำเป็นต้องเอาไว้ ครับ กำลังออกดอก ครับเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามะละกอของไร่เกษตรสร้างฝันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ตอนนี้ ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ สวัสดีครับ